นี่ หยุดไปห้องอ่านหนังสือสักวันนะ
นายจะไปไหน
ฉันมีคนที่ต้องไปเจอเนี่ย
นักเรียนเซคยองจะไปอ่านหนังสือเหรอฉันกำลังจะกลับบ้านผ่านทางนั้นพอดีให้ไปส่งไหม
ผมไม่ค่อยออกกำลังกายเดินไปเองน่าจะดีกว่า
ปล่อย ปล่อยสิวะ
อีฮอนนี่ ส่งอีฮอน
ศูนย์รับแจ้งเหตุครับ
แก๊งนักเลงลักพาตัวเพื่อนผมไป รีบไปช่วยเขาหน่อยนะครับ
แก๊งนักเลงเหรอ ถูกพาตัวไปจากที่ไหนครับ
หน้าโรงเรียนมัธยมปลายฮันซง
ถ้าตำรวจมาแตะต้องเรื่องนี้ ชีวิตซงอีฮอนจะกลับตาลปัตร มันไม่เป็นผลดีต่อชีวิตของซงอีฮอนแน่ๆ
เพื่อนผมแค่ล้อเล่นกันนะครับ ขอโทษนะครับ
พ่อ ตอนที่5
ไอ้เวรนี่มัน
ดงซู ทั้งหมดนี้มันเรื่องบ้าอะไรวะ
ลูกพี่ครับ หมอนี่แหละครับที่แกล้งทำตัวเป็นลูกพี่ดึกพันที่ซาวน่า
ซงอีฮอน ถึงว่าทำไมชื่อคุ้นๆ แกคือไอ้คนที่ทำให้ลูกพี่ดึกพันต้องตาย
อะไรกัน ทำไมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เฮ้ยไอ้หน้าหนังหมาแกรอดตายมาได้เพราะลูกพี่ยังแกล้งทำตัวเป็นเขาอีกเหรอ
ลักพาตัวแม่ฉันไม่พอนี่ยังมาลักพาตัวฉันด้วยเหรอ ลูกพี่ชินซองรู้ไหม ว่าแกเที่ยวทำเรื่องแบบนี้อยู่ หรือว่าพวกแก หันหลังให้ลูกพี่ชินซอง
ไอ้เวรนี่กล้าดียังไงมาพูดถึงลูกพี่ เฮ้ยไอ้เวรตัว
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยนั่นเด็กนะเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อยให้เด็กม.ปลายเล่นงานได้ยังไงวะ เฮ้ย
เอ้าทำไมทุบไม่ลงอะ น้ำหนักขึ้นเหรอ
จะมาถามประเด็นอ่อนไหวทำไมวะบ้าเฮ้ย มันสำคัญที่น้ำหนักเว้ย
หายไปไหนกันมา บอกแล้วใช่ไหม พวกเธอกำลังถูกทำโทษอยู่นะ ไม่รู้ทำไมอีฮอนถึงไม่เลือกตั้งคณะกรรมการสอบวินัย แต่พวกเธอทำร้ายเพื่อน รังแกเพื่อน ครูปล่อยไปเฉยๆไม่ได้หรอก ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่อยกลับนะ ไม่งั้นตอนประชุมโรงเรียน ครูจะเสนอพักการเรียนพวกเธอให้หมด
อะไร ไปสูบบุหรี่ไม่ชวนฉันเหรอ
ได้ยินว่าลูกพี่ จะไปที่นี่กัน รู้ไหมว่าที่ไหน เลขที่ 27 ถนนดาแฮสาย 10 แขวงฮยอนนำเลขที่ 27 ถนนดาแฮสาย 10 คิดว่าไงล่ะ
ไปทำไมอะ
เพราะแกปอดแหกทำงานล่มเลยต้องไปทำใหม่อะสิ
นั่นมันเรื่องของพวกลูกพี่เขา
โอ้โห
ฉันจะไม่ทำงานกับลูกพี่แล้ว แกเลิกสนใจเถอะ
แต่พวกลูกพี่ไม่น่าจะคิดแบบนั้นนะ ลูกพี่ให้จับแกไปโรงแรมชินโฮ
ไอ้จามินแกทำบ้าอะไรถึงที่โดนลูกพี่จ้องเล่นงานเอาน่ะ
เราคบกันมาตั้งนานทีนี้มาทำเหมือนฉันเป็นวิลเลียมงั้นสิ
ฮะ
หืม
วิน
วินแลวิน
อะไรของมันวะ
น่าจะหมายถึงวิลเลน
วิลเลน
วิลเลน
โธ่ตัวร้ายนะ
ให้ยอมใจมันจริงว่ะพูดอะไรอ่ะ
วิลเลนเหรอจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ย พวกแกควรเข้าข้างฉันไม่ใช่อ่ะ ฮะ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าเข้ามานะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ตีหน้าฉันมันผิดกฎนะไอ้สารเลว
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยสกปรก เอ้าวิ่งไปไหนอ่ะ
จับมัน
เอ้าไปไปไป
ถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลย คนเลวจะยิ่งมีอำนาจมากขึ้นและโลกก็จะยิ่งเลวร้ายลง นั่นคือวิถีของโลก
เลิกเรียนแล้วใช่ไหม เลิกไปห้องอ่านหนังสือได้แล้วฉันหาติวเตอร์มาสอนช่วงอ่านหนังสือแล้วตอนนี้กำลังออกไปรับ อีก5 นาทีก็ถึง
ปล่อยนะ ทำบ้าอะไรวะ
บ้าเฮ้ย
โถ่ไว้
เฮ้ย โถ่
มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ
เฮ้ย ออกจากโรงเรียนมา ก็ซ่อนได้แค่ตรงนี้แหละ
เฮ้ยโดจิยวันแกไปทางนั้นพวกแกไปทางนั้นนะ
เฮ้ย
อะ
เออ
เฮ้ย
ถ้าจับแจมินไปได้เราจะได้งานใช่ไหม
ก็ต้องให้สิวะ นี่
เฮ้ย
รีบไปจับไอ้เวรนั่นแล้วเข้าแก๊งกันเถอะ
ไปแยกย้าย
บ้าเอ้ย
เราไปกันเถอะ
เออ
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เป็นหมาหรือไงอ่ะ ฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้เหมือนกัน ไอ้พวกสารเลว อุตส่าห์เชื่อใจว่าพวกมันเป็นเพื่อนแต่นั้นทำเหมือนฉันเป็นวิลเลียม
วิลเลนมากกว่ามั้ง
ก็วิลเลียมไงพวกนิสัยเหลี่ยมๆ
ตอนนี้หัวฉันจะระเบิดอยู่แล้วถ้าไม่มีธุระกับฉันก็ไปถามไอ้พวกนั้นไป มันเหลี่ยมอะไรใส่นาย เฮ้ยยองชอนแจมินบอกว่ามีเรื่องอยากถามนาย
ฉันมีธุระจะคุยกับนายอยู่ พวกแก๊งนักเลงจะไปบ้านทรงอีฮอน น่าจะไปลักพาตัวแม่อีฮอนน่ะ
ฮะ จับตัวเขาไปแล้วจะลักพาตัวคุณแม่อีกเหรอ
หมายความว่าไงอ่ะ ทรงอีฮอนถูกจับไปเหรอ ทรงอี